เคยตั้งใจเรียนไหม
เราจะตุเอาต่อเลยนะ
พูดแบบรวมคำให้หน่อยได้ไหมอะอะไร อะไร
สวัสดีครับ stufox คำต้องห้าม โอเควันนี้เราอยู่กับน้องอะไรบ้างเอ่ย
ปิ๊งครับ
น้องปิ๊งนะครับ
แตงครับ
น้องเต้ยครับ
เต้ยนะครับวันนี้ EP ที่เท่าไหร่แล้วเต้ย
EP ที่2ครับ
พร้อมแล้วไป เริ่มเลยนะจ๊ะ
กาว่า
เก่ง
มาสเตอร์เป็นช่างถ่ายรูปใช่หรือไม่
ๆแล้วเต้ยเป็นอะไร
เป็นคน
แบบว่าไอเนี้ยสีอะไรอ่ะ
นี่สีดำเหมือนกับดักเทควันโดมากกว่า
อะไรอันนี้เรียกว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไร
ไป
ไม่เนี่ยที่จับอยู่เนี่ย
ใช่
อะไรอ่ะผมแล้วมัน
เอาดึงออกดู แต่ตุย แตงตุยแล้วโอเค เป็นไงเรียนวิชาสนุกไหม
ไม่สนุก
ไม่สนุกนะแล้วเต้ยอะครับเรียนวิชาอะไรบ้าง
ไม่รู้
นักดนตรีอะไรแบบนี้
ไม่รู้
ถ้าสมมติว่าเราเป็น เขาเรียกว่าอะไรนักเรียน มีนักเรียนนักดนตรีแล้วก็นักกีฬาเต้ยชอบนักอะไร
นักลวน นักลวน
นัก
ผมบอกว่านักลวน
นักก็ผิดแล้วไงโดนแล้วไงตายเย่ ดูเก่งๆนะเราอ่ะ
แพ้แล้วก็เป็น1-1แล้ว
โอเค เป็นไงบ้างเรียนหนังสือ
ไม่สนุก
ไม่สนุกโอ้ทำไมไม่สนุกครับ บ้างเอามันอะไร
เขียนเยอะ
เขียนเยอะอ๋ออยากไม่อยากเขียนใช่ไหมไม่อยากเขียนซื้อคอมพิวเตอร์มาพิมพ์เอาได้ไหม
ไม่เอา
ไม่เอาอะไรก็ไม่เอาเลยนะครับแล้วก็
ให้ต้องใช้ Word Copy
ใช้ Word Copy นี่ปลาสาย Copy แล้ว
ให้จะถูกถามมาซื้อบาง
ถามมา
คือว่า มาเชอร์ชอบเรียน ใช่หรือไม่
ชอบสอน โอเคไหม มีพายกระซิบ การที่เราเรียนเนี่ยทำให้เราเกิดอะไร
ความรู้
ถ้าเราเรียน
คิว3คิว
3คิวเฉลย เฉลยฮะ
ใช่
คำว่าใช่ ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ใช่ใช่
โอ้ใช่ไม่โทรเป็นใช้สิโอ้ต้องไม่เอก คำที่สอง เริ่ม พร้อม
ถามมาสเตอร์ก่อน
เชิญ
1 บวก 1ได้เท่าไหร่ครับ
4
ไม่ใช่
6 บวก 6
10
1 บวก 1
8
9
100 คูณ 20
3 บวก 3
3 3แต้ว ไม่น่าทวนเลย คำนี้คำว่า3
เต็ง มดมันมีสีอะไรอ่ะทวนคำถามให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
ตัวนั้นก็คือสีแดงมดมาเป็นสีแดงเข้าใจไหมไม่ก็สีดำ
หมายถึงอะไรอ่ะอะไรอ่ะแบบคัดไทยอ่ะคัดไทยออ่ะรออะไรอ่ะพูดแบบรวมคำให้หน่อยได้ไหมอ่ะ
อะไร อะไร
เฉลย อะไร
เคยตั้งใจเรียนไหม
เราจะตุเอาต่อเลยนะ
บอก
บอ
เคยตั้งใจเรียนไหมเอาตอบดี
บอ
บอ
โอเค
จะตุมีใครรักไหม
ไม่
แล้วจะตุรักอาทิตย์ไหม
นิด
แล้วจะตุรักใครมากที่สุดในห้อง
ไม่มี
แล้วจะตุรักมาสเตอร์เฉดหกไหม
ไม่ นายชอบเรียนวิชาอะไรที่สุดแบบว่าจุดจุดจุดเรียน
มี choice ไหม choice
มี
มีอะไรบ้าง
เรียนหนังสือเรียนคัดไทยเรียนเขียนไทย
ไม่มี
ฮะแล้วถ้ามีเรียนดนตรีด้วยล่ะ
ก็ไม่มี
ฮะ แล้วแปลว่าโรงเรียนเนี้ยชื่อโรงเรียนอะไรอะโรงเรียนจุดจุดจุด
ไม่มี
ฮะ นี่นายไม่รู้ชื่อโรงเรียนเหรอ
ใช่แล้วนายรักใครมากที่สุดในห้องอะอยากรู้มีใคร
รัก รัก
แล้ว
รัก
แล้ว คำว่าอะไร เต้ย1คิวจะสุดคิวเต้ยคำว่าอะไร
ไม่รู้
ไม่รู้ท้ายกี่ทาย
ไทยว่า เขียนไทย
เขียนไทย
เรียน
ใช่คำว่าเรียน
ไหน
สรุป อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า
ฝ่ายผมก่อนนะ
เชิญ
มาสเตอร์เวลาฝนตกมาสเตอร์ต้องกางร่มหรือเปล่า
ผมอยากเปียก
แล้วถ้าอยากเปียกจะเป็นหวัดเอานะ
เป็นหวัด
และสักคนคำว่าลาอก
อะไร
บอลลมให้ดู
ลม
เนี่ย
ไม่ลม
โอเคฝนตกต้องเดินตากฝนไหม
กระโดด
กระโดดเอาเหรอแล้วนี่ทำไม ฝนตกเดินตากฝนไหม ตอบ
ใช่
ใช่ฝนตกเดินตากฝนไหม
วิ่ง
วิ่งฝนตกเดินตากฝนไหม
ก็รีบวิ่ง
เตียว เตียว คำว่า
วิ่ง
วิ่ง
ก็ไม่
วิ่งแง่ว
คำผมคืออะไรไม่รู้อ่ะ เต้ย
ฮะ
เวลานาย ล้มแล้วเนี่ย นายจะไปห้องพยาบาลยังไงเวลาขาหัก
เวลาขาหักเหรอ คานไป
คานขาหักมันก็เดินไม่ได้ไง
มันก็คานไง
ถ้าเกิด อุบัติเหตุเราเกิดจากอะไรบ้างวิ่ง กระโดดวิ่งล้มกระโดดล้มเคยเป็นอะไรบ้าง คุณอะ
ไม่รู้
เอาจริงๆเคยไหม
ไม่เคย
ไม่เคยขาหักเลย
ไม่
ชอบไปเดินเที่ยวไหม
ชอบวิ่ง
ชอบวิ่งเที่ยว แล้วเวลาไปจตุจักรเคยไปไหม
กระโดด
กระโดดไป อ๋อเคยนั่งรถไปจตุจักรไหมจตุจักร
กระโดด
กระโดด <laughs> ติดกระโดดเป็นจิงโจ้เหรอ แล้วจตุล่ะครับไปจตุจักรนี้ทำยังไง กระโดด เหรอ
ขับสเก็ต
ขับสเก็ตบอร์ดไปโอ้แต่ละคนนี้เริ่มแปลกๆแล้วนะครับไปจตุจักรเราต้องไปเดินเที่ยวใช่ไหมจตุ ใช่ไหม พยักหน้า
ไม่รู้
ไม่รู้ เต้ยไม่ฆ่าผมมั้งเหรอ
กระโดด
กระโดด
คือว่าเวลานายกระโดดเนี่ย มันต้อง
จับเต้ยได้
แต่แรกแหละ
เวลาไหน
โอ้ย
ไม่มีใครได้ใช่ไหมเนี่ย
ฮะ เต้ย ไปห้องพยาบาลยังไง
กระโดด
กระโดดไปคานไปแล้วถ้าเกิดคานไม่ได้อะ
วิ่ง
วิ่งถ้าวิ่งไม่ได้อะ
กระโดด
กระโดดกระโดดไม่ได้อะ
ก็กระโดด
กระโดด <laughs> เต้ยติดกระโดดว่ะเต้ยที่บ้านเป็นจิงโจ้เหรอ เอา
เว้ย
โอ้ยเต้ยไม่ยอมตอบ อ่ะโอเคใกล้หมดเวลาแล้วเต้ยเดินไปปิดกล้องเดินไปแล้ว เฮ้ยเต้ยเดินกลับมาก่อน เดินกลับมา จะนั่งเมื่อกี้ทำอะไรเต้ย
กระโดด
เอาดีๆเมื่อกี้ไปทำอะไร
วิ่ง
หมดเวลา ของเต้ยคำว่าอะไร
ขอคิดได้ไหม
คิดได้
เล่น
ไม่ใช่เฉลย
เดิน
ของผมร่ม
งานเต้ย
ถูกเปล่า
ถูก
ที่หนึ่งคือมาสเตอร์ที่โลคือ
กัน
การที่พบวันนี้เรามีบทลงโทษด้วยนะครับเราลืมบอกตอนเริ่มเล่น ไปเอาแป้งมา
ได้แล้ว
เอาแป้งมาเร็ว แป้งมาเร็วต้นดอกวันนี้เราวันนี้นะ
เดี๋ยวผมจับเอาไว้แม่อยู่ไหนมาเซอร์
โอเค แกล้งเล่นแกล้งเล่นวันนี้ไม่มีวันนี้ไม่ลงโทษวันนี้ไม่ลงโทษไม่มี กลับมาก่อนกลับมาก่อน โอ้พอบอกพอไม่มีลงโทษพอบอกลงโทษแล้ววุ่นวายกันใหญ่นั่งเลยครับโอเคครับวันนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนก่อนจะไปอย่าลืมทำไมนะลูกเต้ยอะไร
กด subscribe ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย แป้งมา ไม่ได้ถ่ายแล้วเอาแป้งมา เอาแป้งมา เอาแป้งมา อันนี้โอ๊ยระวังตกเอาแป้งมา เอาน้ำเลยเหรอไม่เป็นไรไป